สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องนะพี่น้อง พี่น้องครับผม เป็นจังไดน้องมื้อคืนนี่พี่น้อง ชัยโยโหเฮี้ยวกันบ่น้อ นะครับ ชัยโยโหเฮี้ยวกันบ่กับแนวทางลาวพัฒนา แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ของ พ่อใจดีพี่น้องนะครับ พี่น้องเป็นจังได มีความสุขกันอยู่ดอกเนาะปูท่องกับเขาปูสอนกับเขาวิ่งกับเขา ของ เลขวิ่งสายวิ่งสายรูดนะพี่น้องเขานะพี่น้องนะ ครับ พลาดหน่อยพี่น้องสามอาจารย์เขามาสามนี่ก็สุดยอดเลยพี่น้องนะครับ เขาบนล่างให้พี่ให้น้องนะผู้ใดเป็น FC ไผให้พี่น้องเบิ่ง FC นั่นพี่น้องนะครับ ให้ตามพี่น้องให้ตาม อย่างไรก็ต้องเข้า บ่มือใดก็มือหนึ่ง บ่มีเหลือพี่น้อง ทุกสำนักทุกอาจารย์ไว้ใจได้พี่น้อง หลีกไปอาจารย์หนึ่งตามอาจารย์หนึ่งอ่ะพี่น้องนะครับ มันอยู่น้ำโศกน้ำวาสนาน้ำดวง นะครับ คนเฮาเนาะ พี่น้องน้ำใจอันสวยสดงดงาม เพิ่นก็สิได้ทรงสวยสดงดงามให้คือกันพี่น้องนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮา น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่น้องนะครับเนาะ ไปทางพุ่นกินข้าวมาทางพี่กินน้ำพี่น้อง นะครับเนาะ ไปทางพุ่นก็กินสมมาทางพี่ก็กินหวานพี่น้องให้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันพี่น้องนะครับผมปูว่าจังสัน นะครับเอาพี่น้อง เมื่อเบิ่งลาวพัฒนาของวันที่9วันจันทร์ที่9กันยา2567พี่น้องนะครับวันจันทร์ที่9นะครับเนาะของลาวพัฒนาออก339เลขล่าง73พี่น้อง นะครับ ผู้สอนกะบ่ได้สร้างความเสียหายผู้สอนกะฟันให้คือกันพี่น้อง ปูสอนพี่น้อง ปูสอนฟันธงไปที่7จับคู่ให้70หลุดพี่น้องนะครับ จับคู่70หลุดพี่น้องนะครับ ฟันธงให้70หลุดพี่น้องฟันธง7เม็ดเดียวเด้อ นะพี่น้องแต่ว่าผู้ท่องฟันนั่น7กับ9มาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องจับคู่ให้กับ74พุ่นเด้5ออก73เสยพี่น้องเข่าคือเขา นะครับเจ็บมันแตกมันบนหัวล่างพี่น้องนะครับเอาพี่น้องมาเบิ่งของปูสอนพี่น้องลืมบ่ได้คือปูสอนงวดที่2ติดพี่น้องเอา งวดที่2ต่อไปดูงวดที่3ของปูสอนอันนี้ งวดวันจันทร์ที่9กันยา2567ลาวพัฒนาปูสอนพี่น้องเป็นจังไดพี่น้อง ฟัน7เม็ดเดียวจับคู่ให้52 54 56 58พี่น้อง71 70 73 75เข่า73แต่เพิ่นฟัน70พี่น้องเนี่ย ปูสอนฟัน70เด้อ นะครับปูสอนฟัน70จะออก73ตัวกันเพิ่นพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางปู่สอนพี่น้องนะครับให้ติดตามปู่สอนไว้ได้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องมาเบิ่งปู่สอนนำกันว่าแนวทางปู่สอน สิเอามาฝากพี่ตอนน้อง แบบใดโตใด สวยสดงดงามบ่พี่น้องนะครับ วันจันทร์เนาะที่11พี่น้อง วันพุธ วันพุธที่11พี่น้อง นะครับวันพุธที่11กย.นะครับเด้อ67พี่น้องนะครับกย67พี่น้องลาวพัฒนาปู่สอนนะครับเนาะ ลาว พัฒนา ปู่สอน ปู่สอนนี่ก็2 งวดติดได้พี่น้องเด้อลาวพัฒนาปู่สอนเด้อ ให้พี่น้องติดตามปู่สอนไปน้ำเนี่ยกันแล้วกันพี่น้องเนาะให้กำลังใจปู่เพิ่นนำ เลขเพิ่นก็บ่ธรรมดา73ตรงๆไม่ต้องกลับพี่น้องนะครับ ปู่สอน งวดนี้กะบ่ธรรมดาพี่น้องนะครับงวดนี้ก็บ่ธรรมดาก็ถือว่าบ่ธรรมดาได้ละงวดนี้ นะครับเพิ่นวางสั้นวิ่งบนล่าง วิ่งบน วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องปู่สอนวิ่งบนล่างเด้อ ผู้ใดมักกระจัดกับปูพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่าง4 กับ 8ได้พี่น้องเด้อ4 กับ 8พี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง4กับ8 4กับ8กับปู่สอนพี่น้องนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งวิธีการของปู่จับคู่ นะครับปู่สอนจับคู่นะพี่น้องเนาะ จับคู่เบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้องนะครับ4 1 4 2 4 5 4 9นี่คือปู่สอนพี่น้องสวยสดอันงดงามพี่น้องนะครับ แนวทางของปู่สอนพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อ แต่ว่าจับคู่เพิ่นที่จับคู่ให้มือสุดท้าย ครับเพิ่นพิจารณาอีกเทื่อนึงอันนี้เอามาเป็นคร่าวๆให้พี่ให้น้องนะครับเนาะตัวฟันตัววิ่งคือกันพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิให้มือสุดท้ายเด้อ นะครับมาเบิ่งชุดที่2พี่น้อง ของปู่มีหยังแหน่ชุดที่2ของปู่ สอนพี่น้อง นะครับ80 83 84 86พี่น้องนี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับแนวทางของปู่สอนเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางปู่สอนพี่น้องนะครับ มือสุดท้ายพี่น้อง มือสุดท้าย ปู่สอน สิฟันธงให้เม็ดเดียวกับพร้อมจับคู่พี่น้องนะครับพร้อมจับคู่พี่น้องนะครับว่าจับคู่ตัวใด ฟันธงตัวใดพี่น้องนะครับพี่น้อง งวดที่2ของปู่สอน ตามต่องวดที่3พี่น้อง ตาม ต่อ งวด ที่3ตามต่องวดที่3พี่น้องของ ปู่สอน นะครับ ของปู่สอนนะ ครับไม่จำปู่สอนไว้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นหลายๆพี่น้องเอากำลังใจให้เพิ่นเนาะ นะครับ ปู่สอนจะแตกเป็นงวดที่3หรือไม่พี่น้องนะครับให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องครับแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีน้ำเนี่ยกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่พี่น้อง สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ